ลุ้นกันครับ อ้าว ปลาหลาดอีกแล้ว อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสู้ขู่ทุกคนครับ พบกับผมช่องสายหล่อป่า Channel นะครับเมื่อนี้มา ใส่เบ็ดปลาลดครับผม อ่าบ่ได้ใส่หลายปีแล้ว ตั้งแต่เป็นบ้าวคนละ ปีนี้เห็นมันถือต้นถือไส้นะครับก็เลยคิดว่ามันสิมีแน่จากหน่อยอยู่ ปีแต่เก่าบ่ค่อยหลายเนาะ เมื่อนี้มาใส่อยู่ ฝายน้ำล้นครับบ้านเจ้าของนี่แหละ น้ำพอดีครับผม สิลุยน้ำใส่เลยเนาะ มาลุ้นกันเลยครับผม เมื่อนี้ก็เป็นอากาศ หนาวๆจังหน่อย ฟ้าปิดนะครับ มาลุยกันเลยครับผม สิได้พ่อปิ้งพ่อต้มมาเนาะนี่เนาะ สองหลังนี่คือสั้นผิดสังเกตแท้ ให้เบิ่งกันนะพี่น้อง มันเอาน้ำก้นหรอบ่ เออปลาขาว เอาไว้สักก่อน สมัยแต่เก่าว่ามีเสะเดือนหน่อยอย่างสิเด้ครับ เสะเดือนใหญ่ บ่มีหน่อยแบบนี้เนาะ แต่ ใส่เด็ดเอาแต่หางมันแหล้ว กับตัวมันใส่บ่ได้ มันใหญ่เนาะ ผู้หลังนั้นสั้นแห้งกว่าวะ โดนแล้วมั้งเนี่ย ใส่เครื่องเบิดหาสิบสี่หลังครับ ใกล้สิเบิดแล้ว พอแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เหลือสิบสองหลัง ใส่สี่สิบสอง ไปกินข้าวเช้าซะก่อนเนาะ จังมาลุ้นกัน อ่ะยามเบ็ดกันครับบัน ปาด ปลายเบ็ดคือบ่ติ่งเนาะนี่เนาะ ซื่อๆอยู่ <coughs> หลังแรกครับ โอ้หล่น อ้าว ปลาลาด อ้าวเบ็ดทอดบ่ติ่งเออ โอ้กินเลิกครับ อืม ตัวน้อยมันได้นี่ปลาลาด กินเลิกขนาด ล้างนี่ติงครับ ล้างนี่ติงครับ ปลายังมาลุ้นกันครับ นี่นี่ถือแน่นอนตัวนี้ โอ้ย ปลาสวย ทอดกรอบ แซ่บ หลังนี่กระติงครับ ติงค่อยๆปลาอะไรมาลุ้นกันครับ อ้าว ปลาลาดอีกแล้ว อุ้ย เหลืองอุ้ยหุย อุ้ย โอ้ตัวใหญ่กว่าเก่าครับ ตัวใหญ่กว่าเก่า ฮึบ เบิ่งหลังนี่ครับ ติ่งค่อยๆเนี่ย มาเปิดกล้องบัดเศร้าติ่ง ล้างนางกระติ่งครับ ล้างพูนกระติ่ง มาลุ้นกันครับ พูนล้างพูนก็ติ่งแห้งนะวะ ปลาอย่างน้อนี่ เฮ้ย โอ้อีกแล้วครับปลาลาดอีกแล้ว ปลาลาดน้อย อ่า สามตัวแล้วครับ ไม่ได้กินโดนแล้ว กินเลิก ดึงเลย นี่ นี่ สะเดือตัวสะเดือนตัวน้อยๆพอดีขนาดเลย โอ้ ไม่มีอะไรเลยวะเฮ้ย เบ็ดอ่อนโพดเนาะ ต้องเฮ็ดแข็งกว่านี้ เสียบยาก กิ่งหน่อยๆครับตัวนี้ คือน้ำ ผัดบ่ เออปลาคอ <laughs> คือปลาคอ คือเป็นลายๆอย่างสีเนาะนี่ ปลาใหญ่มากัดบ่นี่ นั่น ปลาใหญ่กัดบ่นี่เป็นเกล็ดออกไหม คืองูกัดกระบจัก โอ้หลังนี่คือติ่งแห้งแต่พี่น้องไอ้ ปลาถือกบ่นี่ เอาเบิ่งกันครับหลังติ่งแห้งๆนี่ มันสิถือยัง ฮึบ เรียบร้อยโอ้ น้ำผัด
เด็ดตกไม่ปลามา
โอ้
แค่อยู่เลยนี่
เออ นี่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 
ไปยังก็
ปลาคอ ปลาคอสองตัวแล้ว
อยากไปก็เข้าบ่
ฮะ
เด็ดเด็ดไปรถอยากไปน้ำเด็ดก็เข้าบ่
เออย้อนยุกย้อนยุก
นี่น้ำถูกอยู่
บ่ได้ใส่โดนล่ะ
แม่นไม่ดี
เห็นละ
เอาไปกินลูกคุณกับผู้ชายเลยสิ
เออ
ก็เห็นอยู่คนใจอยู่หรอกก็ได้
เออ
เขาไม่หายสับสูญกับบัตร
เอาเอาเห็นมันปลาโลดมันถือต้อนถือไส้อินไหม ปีนี้ ก็เลยก็เลยคิดว่ามันสิมีปลาโลดบ่นี่วะ หากบ่ถือปลาโลด นี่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 ถือนี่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  ติงนุ่มเนียมนุ่มเนียม นุ่มเนียมโอ้
หลังยังหลังก็บ้า พอใส่ก็ไปจะมี หลังยังหลังไง
ปลาสวย
หลังยังหลังเลยว่ะ
<laughs> ปลาสวยเว้ย โซทีมแล้วคัน มาแหงมาบด อ้าว โพนโพน อีกแล้ว <laughs> สามหลัง สามหลังซ่อน ชื่ออยู่ข้างหลังท่านได้อยู่เต้หนีมา เอ้า ปลารดน้อย โอ้หัวแต่ถือครับ ช่วงนี้มาหัวแต่ถือ ปลารดน้อยตัวหนึ่ง กินเลิกนะครับ ไม่ต้องห่วงกินเลิก ปลดบ่ได้แล้วครับวิธีเดียวคือดึงอย่างเดียว เขาเน็บใส่ง่าของ เน็บใส่ง่าของเฮก็ดึงเลยครับ ปุ๊ดนาน ปล่อยลง เรียบร้อย มาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวน้อยอุบาทเฮ้ ผลงานรอบแรกครับ สีเที่ยงเที่ยงยังสีลงมาหื้อ ตอนนี้ว่าสามสี่โมงแล้ว อืม งานมันครับ พอดีต้มเที่ยงเขา นะพี่น้องบาด ฮือเวียดครับผม ตอนนี้เวลาเกือบเกือบเที่ยง เออโอ้เย็นเลย ฮึบ บอลครับ ฮึบ บ่เอา เฮ้ย น้ำซัดกันไหนคือเป็นจังหวะถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ ปลาขาวน้อย เพื่อชีวิตล่ะ ฮึบ อ้าว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยล้างนี่ครับ มาแล้วหนึ่งตัว แซ่บนะครับปลาเนี่ย ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองต้องลอง อืมโอ้ ปลาขาวน้อย ทอดกรอบครับ แซ่บคือเก่า ขันหิวเข่า หลังนี่ติง ติงแห้งพร้อม สงสัยถือปลาครับ นึกน้ำสัตว์บ่นี่ บ่แม่นน้ำสัตว์ดอก นั่นๆปลาถึกปลาถึก ปลาถึกปลาถึก ปลายังครับรุ่นกันครับ ปลาขาวคือเก่า ผู้หลังนั่นตีแห้งขนาด ถึงแล้วครับ หลังนั้นถึงแล้ว นี่หลังนี่ถึก แน่นอน ขอให้เป็นปลาหลาดนะครับ ไม่หลาดก็หลดนะครับ ฮึบ มีรุ่นครับตึกตึกแล้วนั่นนั่น นั่น โอ้ ปลาขาวน้อย ว่าอยู่เบียดมองนั่นคือเป็นว่างๆ ถอนคันครับถอนคัน ว่าอยู่พุทธใส่ห่างมองนี้วะ พี่ คันเบียดมาอยู่พี่ โอ้ปลาคอถึก <laughs> เอาเบียดมาเฮ้ย รุ่นครับลังนี่ตีแห้งขนาด นี่นี่นี่ถือแล้วครับนี่ ถือล้านเปอร์เซ็นต์ครับ จากสิป่ายัง มาลุ้นกันครับ มันคือหนักเท่ โอ้ วานถือป่า <laughs> โอ้ติ่งคือป่านี่ ซื่อๆอยู่สุดนี่ ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกน้อย นี่ประหลาดว่าปีนี้ ประหลาดครับ สองหลังสุดท้าย สุดท้ายโอ้บ่ถือ
ถือว่ายืนพื้นนะนี่
ฮะ
ถือว่ายืนพื้นในกินอาทิตย์หนึ่ง
เออ
อันรับพริกพริกนี่ ผมเห็นสองสัปดาห์เอาลงไปแค่เลย
<laughs>
ผมก็แล้วย่างบอกกับเจ้าของ
เออ
รู้ยากโคตร
เมืองผลงานครับ พอได้ปิ้งครับผม ขอบคุณที่รับชมครับลำลากันไปสั้นนี้ สวัสดีครับ